อันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ วันนี้หมอกลงจัดเลยครับที่ล้องซานครับ ผมก็ตื่นเช้ามาสัมผัสบรรยากาศหมอกลงจัดๆวันนี้วันแรกเท่าที่ผมเห็นด้วยสายตานะครับ กับการเดินทางมาของผมในทริปนี้ครับ วันนี้ผมมีแพลนการเดินทางอยู่นะครับ ไปตามแถวทุ่งท้องไร่ท้องนาไปตามแถวชนบทของเมืองล้องซาน Xaisomboun ครับ ก็เดี๋ยวน้องอู่จะพาผมไปดูบรรยากาศรวมถึงไปดูวิถีชีวิต รวมถึงไปดูบ้านเรือนที่อยู่ในตามโซนแถวๆนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกหนึ่งวันนะครับ ส่วนการเดินทางพรุ่งนี้ผมน่าจะเดินทางกลับไปสู่เมืองเวียงจันทร์ก่อนนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขการเดินทางครับ หมอกลงหนามากครับ จนไม่เห็นภูเขาด้านหน้าครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนครับ เดี๋ยวรอแสงแดดอ่อนๆออกมาก่อนครับ ก็เดี๋ยวคงได้ติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็อาจจะต้องเข้าไปดูเมนูแม่ทำอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าแม่ของน้องอูเนี่ยทำอาหารเก่งมาก ผมยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปแม่น้องอูทำอาหารเลยครับ ก็น่าจะเป็นคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกมาที่เห็นแม่น้องอูทำอาหารจริงๆจังๆเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นน้องอูแล้วก็เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นบ้านอื่นซะมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศการเข้าครัวก่อน แล้วก็ไปดูอะไรแถวๆนี้ต่อนะครับ รวมถึงถ้ามีอะไรที่น่าสนใจแบบที่ผมไปล่องเรือหรือว่าไปนู่นไปนี่แล้วเห็นอะไรน่าสนใจผมก็จะแวะไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ของแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมชมการเดินทางของผมในวันนี้ในทริปนี้นะครับ ที่ล้องซาน Xaisomboun นะครับ ผมเข้าครัวมาแล้วนะ ก็เห็นแม่นึ่งข้าวอีกแล้ว เช้านี้ แม่ข้าวปกติเนี่ยนึ่งเงี้ยกินทั้งวันหรือว่ากินแค่มื้อเดียวเนี่ย
กินข้าวนี้แล้วก็เมิดหมดแหละ
อ๋อหมายถึงว่ากินกินทั้งวันบ่หรือว่ากินแค่มื้อเช้า
มื้อเช้า
มื้อเช้านะอ๋อนะ
ตอนแลงแล้วก็นึ่งอีก
อืมตอนแรกก็ค่อยนึ่งอีกนะหมายถึงตอนบ่ายนึ่งอีก แล้วก็แม่วันนี้จะทำเมนูผมมีไก่ด้วยนะแม่เมนูอะไรครับ
ต้มไก่แล้วมาซุป
มาซุปไก่นะต้มไก่แล้วมาซุปอืมนะวันนี้จะดูฝีมือคุณแม่ของน้องอู่เข้าครัวนะครับน้องอู่ไม่รู้ไปไหนตั้งแต่เช้าแล้ว
สั่ง
เอาไปสระหัว
สั่งผม
<laughs> สระผมอ่ะโอเคได้เราดูเมนูการทำนะครับ
ต้มน้ำก่อนยังลกยัง
งอแม่ก็คือต้องต้มน้ำต้องต้องถอนขนแล้วก็ต้องอะไรเงี้ยนะใช่ไหมครับอืมนะ
น้ำคนก่อนนิดนึง
นี่เวลามาเที่ยวบ้านคนที่นี่ครับเขาก็จะต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็รู้สึกชอบบรรยากาศมากตั้งแต่เช้าเลยเห็นไหมก็เดี๋ยวยังไงแล้วคงได้ดูเมนูการทำอาหารของแม่น้องอูครับนะไม่ล้างเลยนะตื่นขึ้นมานั่งทำงานเสร็จแล้วก็อยู่ในบริเวณแถวๆนี้ต่อครับก็มาดูในการเช้าๆครับพอดีมันน่าสนใจมากเลยครับได้ติดตามชมการเดินทางของผมให้ดีนะครับครั้งนี้ก็เช้าๆนี้คนก็มาใช้บริการร้านของคุณแม่ของน้องอูนะครับแล้วก็ตอนนี้คือคุณแม่อูติดทำกับข้าวอยู่คุณพ่อก็ช่วยอยู่นะครับพอดีคุณพ่อกลับมาจากเวียงครับก็อยู่ด้านหลังผมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูคุณแม่ทำครัวครับโดยน้องอูเป็นผู้ช่วยมาแล้วสาวน้อยในตำนาน
สาวน้อยตำนาน
แล้วก็น่าจะเป็นอะอะอะไรนะปัจจุบันนะก็เป็นนางเอกในการนำทางของผมในทริป Xaisomboun แต่ละทริปนะครับไปสระผมมาแต่เช้าไม่หนาวอ่ะ
หนาว
อืม
ไม่ไหวพี่ซกมกมาก
เออ
ไม่เหมือนใครบางคน
เอ้ยอาบแล้วเมื่อคืนเอ้ยอู่นี่ต้มน้ำขิงทำอะไรอ่ะ
ต้มน้ำขิงอ่ะต้มไก่
ไหนดูดิพี่ไม่รู้นะปกติบ้านพี่ก็ต้มเลยไม่ใส่ขิงแต่ว่าคือที่นี่ใส่ขิงด้วย
ใส่ อืม
อืมเพื่อ
เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวไก่
อ๋อดับกลิ่นคาวไก่นะ
อ่าแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
อ๋อใส่เกลือด้วยหน่อยหนึ่ง
อืมแต่ใส่ไปแล้ว
อ๋อใส่ไปแล้วอ๋อโอเคไม่เป็นไรคือแค่นี้คือต้มให้มันสุกเฉยๆใช่ป่ะ
แม่นต้มให้มันสุกแล้วก็จั่งค่อยมาปรุงซีอิ๊วน้ำปลาอิหยังใส่
อืม ไม่ปรุงตอนไหนตอนที่ต้มนี่เลยอ่ะ
ปรุงบ่ปรุงตอนที่อั่นเอาฉีกไก่อิหยังแล้วนะ จีกต้มไก่สุกมาจีกไก่อันนั้นแล้วก่อน
อ๋อ ฉีฉีกไก่แล้วก็จะมาปรุงอีกทีหนึ่ง
แม่น
อ๋อโอเคครับได้ดูเมนูพื้นบ้านกับการเดินทางมาที่นี่แล้วนะนะครับคุณแม่อุตส่าห์ทำให้เลยนะถ้าไม่ได้คุณแม่นี่คือคงไม่ได้กินฝีมือแบบนี้แน่ๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอเขาต้มไก่เสร็จแล้ว
แม่ทำก็ได้ขี้เกียจ
ชมการเข้าครัวของคุณแม่น้องอู่นะครับกับผมในการที่จะนั่งสังเกตการณ์แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์และสูตรอร่อยๆจากครัว
คนก็ใส่ว่ะเออมันฮ้อนเลย
ของคน
ห้ามคนจะใส่
บ้านล้องซาน Xaisomboun นะครับ
เนื้อไก่อย่างอย่าง เออใส่รถกับแม่นั่นแหละ
อ๋อคือใส่อย่างนี้เลยนะอ่าดูครับไก่ที่นี่ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
นางคำ แซ่บเลย
แต่เป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านฮะอิหยังแม่ ซีนน่ะลูกแม่ลืมใส่ไปน่ะ เออเดี๋ยวลูกใส่กัน เราได้ห่วงเด้อ
โอเคสุกแล้วเดี๋ยวเจอกันนะนานบอสต้มไง
ต้มน้ำแห้ง
แล้วก็มาซีกนะโอเคครับแล้วเจอกันนะครับไก่ต้มยังไม่สุกนะแต่ว่ามีจี
สุกแล้วกำลังจะสุก
อ๋อกำลังจะสุกแล้วก็ดูแม่เขาจีหมูเนี่ยปิ้งหมูนะแม่นะนี่เขาเรียกว่าจีหรือปิ้งปิ้งปิ้งนะแม่จะทำเมนูอื่นอีกให้ให้ทานนะครับก็ยังมีพวกฟักแกงฟักนะแม่นะ
ปิ้งหมู ปิ้ง ต้มใส่น้ำไก่
อ๋อต้มใส่ไก่
ต้มใส่น้ำน้ำไก่
อ๋อทำเหมือนน้ำซุปอะนะแม่นะอ๋อก็คือน้ำไก่เนี่ยเขาก็เอาฟักเอาอะไรมาแกงก็คือเหมือนทำเป็นซุปเลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะใกล้สุกแล้ว
เอาไก่ออก
มาดูน้องอูเอาไก่ออก โอ้ นี่ครับ นะใช้ได้หมดเลยตั้งแต่น้ำต้ม เป็นไก่เลยเห็นไหม
น้ำน้อยก็เอาน้ำมาใส่อีก
ไม่แน่ใจเหมือนผมจะเคยกินหรือยัง ผมเคยไปกินที่ร้านที่แถววังเวียงมา เขาเรียกว่าต้มไก่ลาดหรือเปล่า คือ
นั่น
แม่นบ่
ใช่
คือกันเลย อ๋อ ต้มไก่ลาดอ๋อจำได้แล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาจะไม่ซุปกิน
อืม จะเฮ็ดซุปกินนะ
โอ้ย ไปจี้ไก่ก่อนโมเม
อ่ะเดี๋ยวแม่ เติมน้ำเข้าไป
เย็นแล้วก็จี้ จี้
ดูบรรยากาศในครัวไปด้วยนะครับ อ๋อ พี่ก็คุ้นๆไหมอ๋อ ต้มไก่ลาดเอง แต่วันนี้เป็นฝีมือของสาว Xaisomboun
หัวชิงไข่ชิงข้านี่ใช่มาแล้วเนาะ
อูมีเครื่องอะไรบ้าง
ใส่หน่อยนึงอ่ะ
มีเครื่องอย่างบ้างอะ
มี เครื่องซุปนี่วะมีกระเทียมหัวหอม
เออ
มะเขือ
กระเทียม หัวหอมมะเผ็ด อ๋อ นี่ย่างก่อนนะ
ย่างให้สุกวะสุกมากจนเปื่อยเลยพี่
อืม
ใส่ไม่ได้เลย
ต้มนานประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเท่าที่ผมจับเวลาอยู่ น่าจะได้เลย เรื่องเรื่องเตาฟืนนะครับ โดนใจตรงนี้แหละ แต่ต้องดูก่อนผักเนี่ย เขาเอามาทำอะไรมั่งก็ไม่รู้ พี่ยังงง
ผักนี่มาใส่นี่ไง ในซุปไก่
ทำเป็นซุปไก่นะ
อืมผักเอามาซอยใส่ซุปไก่
นะ อาจจะดูนะ ผมกำลังงง ผมรู้ว่าต้มไก่ราดยังไง แต่ไอ้ซุปไก่เนี่ยคือ น่าจะเอาน้ำมาต้มซุปกับไก่นั่นแหละ น้ำแจ่วนี้เฮ็ดเองบ่หรือว่าไง
อันนี้เอาเพชรไปคั่วแล้วก็มาตำ
อ๋อ วันนี้เอื่อยๆวะเช้านี้เป็นไรวะเนี่ย ไม่สบายอ่ะ
ไข่
<laughs> อัว
มันหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรไม่รู้
อ๋อ ลืมไปว่าล้มตั้งแต่เมื่อวานนี้ น็อกเลยสติสเตอร์หายเลย
โอ้พี่เนี่ยนี่
ล้าวเลยเออดีล้มขนาดนั้น
ไม่ได้
ว่าแล้วเมื่อวานนั่งซึมเลย <laughs> ตอนนี้ไปนั่งกินปีใหม่
ไม่มีใครคิดจะช่วยหัวเราะอย่างเดียว
เฮ้ยพี่มียา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวใช้ว่าเรามียา แก้ปวดอยู่นี่ว่า
จองให้แม่ไหม
จองนี่คือทัพพีอะดูแม่ต่อ แม่กำลังจะเฮ็ดน้ำซุปนะครับดู
ใกล้ที่กันเลย
ใส่ฟักเข้าไปครับ
หมักฟัก
ครับหมักฟัก
บ้านบ้านนั่นเอาที่น้องหมักต้น
หมักต้น
อันนะครับ วันนั้นลูกซอยอัน หอมอันนั้นใส่เลยเด้อ หอมเนี่ย หอมป้อม หอมเนี่ย ซอยใส่น้ำน้ำ เอออันคอนี่มันให้ตั้งเอาแล้วก็ที่แค่
ว่าไงนะ คุยกับพี่ว่ะ ว่าไงนะ
ไม่อยากกลับเวียง
อ๋อก็ยากอะไรอ่ะ
ไม่กลับมาสิ จะยากอะไรก็ไม่กลับ
เออไม่ต้องกลับดิ
มื้อนี้แม่นั่นยุ่งนั้นเหรอ เออยุ่งเลยเนาะ
อ๋อคือต้องเอา เนื้อออกมานะคำว่าฉีกนี่คือต้องงัดเนื้อออกมาให้หมดเลย ไม่ร้อนหรอโอ้
ไม่ทำนาน อยู่ยังจะซื้อกิน
อืม
มาม่าได้ทำทุกอย่างเอง อยู่เวียงเกียร์ไม่ใส่ข้าวคั่วใส่ เกลือ
ใส่ข้าวคั่วกับอะไรแม่
ใส่นี่
อ๋อใส่ในนี้ด้วยนะใส่ไก่ด้วยนะอ๋อ
ลูกก็ต้องใส่เกลือใส่ไม่ใส่น้ำมันน้ำปลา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 ใส่น้ำปลา มันกินมันนัวเนี่ยเอาให้มันเย็นก่อน
เออเดี๋ยวรอเขาฉีกไก่เสร็จครับผมจะดูเมนูแต่ละที่แต่ละอย่างที่เขาทำนะครับเพราะ สูตรของคนบ้านนี้จะทำยังไงนะ ดูหลายๆอย่างไปพร้อมกันครับ
มันไปในข้าวซอย
อืมนะ
แล้วก็เอาน้ำมันใส่บ่เฮ็ดน้ำลายที่นั่นน่ะทำเนาะ
คุณแม่นี่คือครูชั้นดีนะ เวลาสอนทำกับข้าวสอนงานบ้านงานเรือน อยู่ที่ว่าลูกศิษย์จะรับหรือไม่รับแค่นั้นเอง
ไม่ค่อยรับเลย ไม่รับเลย
<laughs> แล้วมันดื้อไงลูกศิษย์ คนละแนว แนวของคุณแม่เลย
อืม
อืม เดี๋ยวพี่จะดูเมดูขั้นตอนต่อไปนะ เวลาฉีกไก่เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
แต่ลูกศิษย์น่ะสวยกว่าครู
ไม่เชื่อว่ะพี่ไม่เชื่อคนนึงแหละ <laughs> ก็ตอนนี้อะไรหลายอย่างเริ่มเสร็จแล้วนะครับ ต้ม ต้ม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 ฟัก
เออน่าคำ
ก็ใกล้เสร็จแล้ว
คันคันสุกแล้วมันสุกแล้วจังค่อยเอาอันนั้นใส่เด้อ ลูกเอาน้ำนี่ใส่เลย เออเอาน้ำนั่นเราบ่ใส่
ปั่นเข้าตา นี่คือเอาน้ำมาใส่ไอ้ต้มไก่
ชุบ อืม
อันนี้ครับก็เอาน้ำซุปที่ต้มนี่เลยเห็นไหม
โอ้โหเว้ย
โอเค แล้วก็มาใส่ ไก่ที่ฉีกไว้ตรงนี้ก่อนก็ใส่ไอ้ ไอ้พริกที่กดตำไปแล้วเห็นไหม โอ้นี่ครับ คนละสูตรกับที่เราเห็นนะ เป็นสูตรของบ้านน้องอูนะครับ
ใส่ผ้าถุงไปคุดจี
เต็มที่ไป
เต็มที่ไป ก็แต่ร้อนร้อนร้อนมาพี่อันนี้
อืม
ร้อนสิบหาย
กุลสตรีลาวร้อนสิบหาย
แม่นแล้วคุณสตรีลาวร้อนสิบหาย น้ำลายผมบอก มันเป็นยัง น้ำปลาเลย
<laughs> ใส่อย่างนะน้ำปลา
เออลูกสี่หมดเลย
ลูกซิมก่อนเด้อลูก
<laughs> พี่อันนี้จะสอนทำไม
ไม่ฟังแม่เขาพูดอ่ะ แม่พูดตามแม่ไง แม่เขาสอนดีไง
น้ำปลาน้ำปลา เข้าให้เข้ากัน โอ้สีอย่างยากไอ้นี่เอ้ย ปอกกล้วยยากกว่า
อืม
ขี้โม้ใหญ่เลยนะ
พี่ไม่ค่อยจะเชื่อเลย แค่เดินยังล้มเลยยังไม่ต้องมาคุยกับพี่หรอก
หืม คุณละสตรีลาวไง อืม จางมาก จางๆหรือเปล่า ผงชูรสนิดนึง น่าจะได้แหละ ตามเลยข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะ สูตรนี้มีข้าวคั่วด้วย โอ้โหนะ ปกติไม่เคยเห็นเขาใส่ข้าวคั่วนี่คือที่แรกเลย ใส่เพื่อให้มันมันเหนียวหรือว่ามันอะไรเนี่ย
ให้มันหอม
ทำข้าวคั่ว
เสร็จแล้วก็ใส่หอม
ใส่หอมผักชี
โอ้รู้สึกว่าโอ้เห็นหอมปูซอย เสร็จเรียบร้อยพี่อันนี้
นี่นะเสร็จแล้ว โอ้โห ไม่น่ายากนะ แต่ใช้เวลาพอสมควรเลยกับการต้มไก่
ต้มไก่ลาวจะแซ่บ
อืมครับหนึ่งเมนูเสร็จไปครับ ต้มไก่
ซุปไก่
ซุปไก่
อันนี้ก็ซอยหอมป้อมไม่ทิมใส่อันนั้นน่ะ
อืม
แกงวะ เออ
ชื่อเต็มๆคือซุปไก่แค่นั้นเองนะ อ๋อ ซุปไก่เสร็จแล้วครับ นี่ครับหนึ่งเมนูจากสาวล้องซานนะครับ
จะถ่ายรูปไหม
ที่ผมได้ ดูวิธีการทำนะไม่ยากนะ ถ้าใครจะจำสูตรไปทำผมคิดว่าไม่น่าเกินความสามารถครับ ผมก็น่าจะทำได้อยู่นะ
น่าจะทำแต่ทำไม่ได้
แต่ที่สำคัญคือวัตถุดิบคือไก่บ้านที่เอามาทำน่าจะอร่อยมากๆเลยฮะ แล้วก็ที่เหลือก็คือน้ำซุปน้ำซุปเขาเอามาจัดการในการที่ว่า เอามาทำแกงทำอันนี้ต่อได้ในแกงฟักเห็นไหมครับ
น้อยว่ะ
ก็ดูบรรยากาศการเข้าครัวของครอบครัว
เอาน้ำ นี่เอาน้ำมาใส่อีกน้อยนึง
น้องอู่คำครับ สาวล้องซานที่ผมได้มาเยือนนะครับ กับแน่ครับที่นอนออนไลน์ตอนสู่อยู่ที่การเดินทางนะครับ ผมคุยกับคุณพ่อของน้องอู่คำนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมโต๊ะอาหารครั้งแรกเลย กินแบบธรรมชาติ กินแบบ คนที่นี่กินกันนะครับ ก็พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วน้องต้นไม่มาแล้วอู่
มา
ไม่มาครับ ที่ผมจะลองชิมก็คือจะชิมไอเนี่ยต้มไก่ ซุปไก่ น่ากินมากเลย
อืม
อืม
อ่าลงมือเลยได้
ลงอะไรครับพ่อรอคุณพ่อเปิดอยู่ <laughs> จอเจ้าบ้านเปิดก่อน
ลงมือโลด
ลูกบ้านจะตามหลัง นะนะก็คือแจ่วน้ำพริกเหมือนน้ำพริกเผาบ้านเราเลยแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตามตาม
ประเพณีลาวกินข้าวบาดทำอิฐต้องจ้ำแจ่วก่อน
จำแจ่วก่อนเออพี่กำลังเลงไงพี่จะจำแจ่วไงว่าเออ อันนี้คือน้ำพริกอะไรนะน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกอะไรเนี่ย
พริกเผา
แจ่วเขาจะต้องแจ่วหอมป้อมเอาหอมป้อมใส่
พริกหอมป้อม
พริกหอมป้อมอ๋อจะลองชิมรสชาติเป็นยังไงนะครับ
เผ็ด
อืมถ้าเกิด
จาง
ถ้าเกิดจิ้มเดี๋ยวจะเผ็ดแต่คือน้ำพริกเผานั่นเอง แล้วก็ ชิมน้ำซุปไก่ล่านะแต่บ้านน้องอูเขาขายของนะแล้วก็จะมีเด็กๆมาซื้อของตอนเช้าด้วย อืมโดนใจไว้อร่อยมากเลยอู น้ำซุปไก่อร่อยมากเลย เวลาเขาทำนี่ก็ฉีกมาสำหรับพร้อมกินเลย สุดยอด ผักนี้ก็เก็บเอาหลังบ้านเลยพอนะ
นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บผักกันนี่แหละ
นะผักอะไร
เยอะ
ผักนอก
ผักผักนอก
ผักเน่าอ๋อ
เขาห้องผักอะไรก็ไป
ใบบัวบกว่ะ
เออใบบัวบก เก็บผักใบบัวบกแล้วก็
อืม
ไข่
ไป
ไข่บัวบกนะ
อันนี้ผมขอกินน้ำซุปพอนะครับเป็นน้ำต้มฟักนะเอาน้ำซุปพอเอาพอเป็นพิธีนะครับ หอมเหมือนน้ำต้มกระดูกไก่อ่ะเหมือนต้มต้มแฟกต้มแฟงบ้านเราเลยแต่ไม่เขาไม่ได้เน้นเปรี้ยวไง โอ้ใช้ได้ครับสุดยอดมาก ขออนุญาตชิมไก่หนึ่งชิ้นครับไก่บ้าน ที่บ้านอูอุตส่าห์ทำให้เลยนะ นี่ อีกหนึ่งคำครับแล้วก็หมูหนึ่งหนึ่งชิ้น แล้วก็จะปิดคลิป การมากินข้าวที่บ้านน้องอูกับครอบครัวน้องอูนะครับกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ อืม แซ่บหลาย สุดยอดมากเลย อืม อากาศเย็นมัน
อากาศเย็น
อากาศมันเย็นมากครับหมอกลงตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้น่าจะแปดโมงมั้ง กี่โมงอู
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งโอ้โหหมอกยังลงจัดเลย
สองสามมือไงมือลูกบุมาเป็นนี่แหละ
อืมอย่างนี้เลยนะแม่นะ
แล้วก็หนาว ตีนมือแดงมาเลย
อืม อืมครับ อากาศเย็นมากโอ้ยตายเราจิ้มแรงไปเว้ย
เป็นยัง
อืม ลังเลมะเขืออยู่ชอบมะเขืออยู่
อืมขันยุ่งมันอยู่ไหนมีกว่าค่ะอยู่เวียงมี
เดี๋ยว
เรากินนี่ต้องกัดเลยไหมคนเดียวเหมาลูกเลยใช่ไหมคนเดียวเหมาลูกครับ
เมา
เหมาลูกนะ
กินคำนึงแล้วก็แซ่บเลย พ่อ
โอเคครับใช้ได้ครับขอชิมหมูอีกหนึ่งตอน แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะ หมูปิ้ง
พอเจอ แซ่บไหมอาหารจีนต้องยก
อืม
เบื่ออาหารจีนอยู่
อืมพ่อกินอาหารจีนบ่อยเหรอครับ
ไม่
ลูกยัง
อืม
อาจีน
ทุกวัน
อืม
ของ พี่เลี้ยงเป็นคนจีนนะ
อ๋อพี่เป็นคนจีน
เขาแต่งอาหารให้พ่อกิน
อืมครับ นะเดี๋ยวอีกหนึ่งคำ จำก่อนแล้วครับปิดคลิปแล้วโอเคนะกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ความสุขในการเดินทาง โอเค ขอบคุณครอบครัวน้องอูมากนะ